อันนี้เธออยากมีลูกหรือเธออยากมี something กับ
อยากมี something กับเขา
ปรึกษาบอกมีน้องไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยบอกพอแล้วหนูไม่อยากเป็นน้องคนสุดท้องเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไข่ยังเหลือหนึ่งฟองเป็นผู้ชาย
เอ้ย
แต่ใส่ในหนูยังไหวเหรอ
แต่เธอยังอยากได้อีกเหรอ
อ่ะแล้วเธอไม่อยากได้เหรอ
จะให้กูกินแกบใช่ไหมเนี่ยเยอะๆมันใช้เงินเยอะ
แล้วเซ็งไหมล่ะ ไข่เก็บไว้แล้วด้วยไม่ได้ปฏิบัติอีกแล้ว ใจชื้นใจชื้นแต่พอมานั่งคิดเองสองคนแรกปฏิบัติเองก็ได้เป็นผู้หญิงไงแล้ว
อันนี้เธออยากมีลูกหรือเธออยากมี something กับ
อยากมี something กับเขา
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็ไปให้คำปรึกษา
เรามีสูตรเด็ด
มันมีสูตรเด็ด
เรื่องมีลูก
สูตรยังไง
สูตรเด็ดคือที่ผู้หลักผู้ใหญ่เคยให้ผมมาแล้วผมจำมาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็สอนน้องๆทุกคนที่อยากจะมีลูกผู้ชาย
ไปเชื่อมัน
ว่า
ก็คือซ้าย5ขวา7ตรง11เสย2
เออ
อ่ะแต่ทำอย่างนั้นอ่ะได้ลูกสาวมา2 มีคล้ายๆกับสินแสคนหนึ่งบอกถ้าอยากได้ลูกชายอ่ะให้ห้อยขวาน
เอ้ย
เดี๋ยวมันทำตาม
ให้ห้อยขวาน
เออ
ให้ห้อยขวานเราก็บอกผมไม่กล้าครับเดี๋ยวมันบาด
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อย่าใช้คำว่าเกลี้ยกล่อมใช้คำว่า กราบขอร้อง
คือพี่มิกอยากมีจริงๆใช่ไหม
ฮะ
อยากมีจริงใช่ไหม
ลู
อยากมี something
ก อยากมีสามีมากกว่า